Surprise, surprise, motherfucker! The king is back!
สวัสดีวัยรุ่น PUBG ทุกคนนะครับ นี่ผมไปเจอคลิป TikTok มาพี่ติ๊งนองกับปีนปล่องภูเขาไฟตรงไมต้าพาวเวอร์
ยังไม่ได้เริ่มเลยจะตาย
เราอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่ามันปีนได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวนี้จะมาลองปีนดูนะครับ จะเป็นยังไง จะรอดหรือจะร่วง จะตกหรือไม่ตก ปีนได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวรอดูในคลิปครับผม
หนังเรื่องอะไรจบไปนั่งดูหนังต่อ เปิดเพจ พรุ่งนี้เล่นทั้งวันอะ บอลตู้พี่สมัครเฟซยัง
ต้องหาต้องลองหาสายแปลงเนี่ย ลองหาเออลองหาลองหาสายแปลงแล้วต่อไอ้ท่านนั่นเรา มันได้ยินอยู่นะ
โอ้ยเหี้ย
นี่สองตัวเลยเหรอ
มันจะมีโผล่นะ
I got supplies.
อืมอืม
คนเหรอ พม่าพม่า
ก่อนอื่นเราก็ต้องมาเอาที่ฉีดใยของสไปเดอร์แมนตรงที่สไปเดอร์แมนต่อสู้กับหุ่นยนต์ก่อนนะครับ
ยังไม่ได้เริ่มเลยเกือบตาย
على شاطئ المطبخ نظرت دجاجة كثيرة اللحم وريش يدندن.
ไอ้เหี้ยไปทำไอ้เหี้ย
จะรอดหรือไม่รอดจะรอดหรือไม่รอด
ตาย
อืม ปิ้ว ปิ้ว ค่อนข้างจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับในการปีน
Two thousand years later.
ตรงไหนยิง flare วะนะคุกเปล่าวะนี่มันชันวะไม่ยาด
อืมโอ้โห
จะปีนขึ้นได้ไหมเนี่ย ถ้าตกลงไปนี่คือน็อกเลยนะครับ
เหี้ย
สูงมาก
น่าจะคุกกว่าใกล้ๆเลย
คุก
แต่ผมคิดว่าน่าจะทำได้นะครับ
A few moments later.
นี่คือวันอะไรวะวันนะ ขี่ไปจอดไหนก็เจอคน
ไอ้เหี้ยไปคุกก็โคตรเสี่ยงเลยเนี่ย
ไม่เราไป
อ่าเรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับ สรุปว่าทำได้นะครับ ขึ้นมาถึงยอดแล้วครับ โคตรสูง สูงเกิน เราจะลงยังไงล่ะทีเนี้ย
ท่อท่อแน่
ต้องโดดลงไปครับ โดดลงไปผมว่าน่าจะน็อกนะครับ แต่ยังไงเราก็ต้องลงแล้ว ฟิว
ไอ้โฟกตายน่ะ
ทางที่ดีเราให้เพื่อนเรามารอรับข้างล่างคนหนึ่งนะครับ เผื่อเราน็อกแล้วได้ชุบกันทัน
ไปชุบตรงคุกไม่ก็โคตรเสี่ยงเลย
ไปเอาแม่งเลยดิไอ้เหี้ยสาวบ้านนั้นอ่ะพี่ไปเอาแม่งเลยตายก็ตายไป
เพราะถ้าเกิดเราอยู่คนเดียวฟาเพื่อนจะมาถึงเราเราอาจจะตายก่อนก็ได้นะครับ
ก็ไหน
Watch out!
โอ้โหเหี้ยเอ้ยผมไม่มีดิผมเลือกเปิดหาสโมกอยู่เมื่อกี้เนี่ย
Don't give up. Your teammates need you.
ผม ลากที่นั่นไม่ได้ด้วย โอ้ลากลากแม่งที่ธนาคาร อยู่อ่ะ
Watch out!
ไม่ไม่ไม่ผมกลับไปจบด้วย
เออกลับกลับชุบก็ได้ มันน่าจะมานะโอ๊คระวังนะ ว่ามัน <coughs> ว่ามันน่าจะตามมา
I'm recalling a teammate.
มาแล้วกระตกแล้วมาแล้ว
Thanks.
ที่เราไม่มีของเล่นกันเลยอะ
กลับไปเอาของไหม
ทรมานอยู่นะไอ้เหี้ยวงนี้ไม่มีของเนี่ย
ไปดีกลับดีไปดีกลับไปเอาคืนดิตัวส้มเอาตัวส้มมา
Marked a location.
คืนคืน
มา แล้วแม่งมีแล้วแม่งมีมันมีสี่ตัวเต็มไปด้วยระวัง เออใช่น็อกลากมาหนึ่งอ่ะนี่หว่า มันก็น่าจะไปชุบเพื่อนเหมือนกันแต่ไม่รู้มันไปชุบไหน
ข้างหน้าเหมือนจะมีคน มีมีมี
อยู่บ้านเหรอ
ตามผม เฮ้ยอย่าอย่าอย่าขี่รถมานี่ไปเงียบพี่อย่าขี่รถมาพี่โอ้โหผมมาผมมาผมโดนต่อยมานาน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
Watch out!
เดี๋ยวผมเปิดน็อกให้ เออเดี๋ยวไม่ได้ ทำทำน็อกสองนะทำ
Watch out! Watch out!
สมองให้หน่อยพี่
ต้องดูอะไรน้องวะ
สมองก่อนสมองก่อนสมองก่อน แต่เลยพี่แต่เลยแต่เลยแต่เลย
รถมาบนหัว
ความยาวทันอยู่ ไอ้เจนี่เขาเดินมาสุดจริง
อืมลากด้วยไอ้เหี้ย
เข้าวงเลย รู้แล้วไอ้เหี้ยมีตัวตัวยิงยิงไปทางขวา เสีย
ตัวลาดอ่ะ
ไม่มีใจเหรอพี่
มีมีเหี้ยกู
ใจขึ้นหลังคาเลย
น่าจะขึ้นไปแล้ว ผมว่าไม่น่าจะขึ้นไปแล้ววะ นี่ไงขึ้นไปแล้ว
ระเบิด
มันยังนึกผมอยู่หลังรถอยู่
ระเบิดทำไม บ้านปี โอ้มันอยู่บนโคบ
จบแล้ว เหี้ย อะไรวะเมื่อกี้เอาไอ้เหี้ยยิงมันไม่ล้มเฉย